สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูบ้านไม้เก่าในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ว่าผมทำได้ยังไงถึงได้ราคานี้นะครับ ด้วยความคิดที่อยากจะมีบ้านนะครับ แต่ว่างบเราน้อย เพราะว่ามีลูกน้อยที่เพิ่งคลอดนะครับ ก็เลยมีความคิดที่อยากจะมีบ้าน ด้วยความที่ผมเองนั้นก็จะไม่ค่อยได้อยู่บ้านหลังนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าต้องไปทำงานอีก ในตัวอำเภอนะครับ แล้วก็ต้องเข้าไปอยู่ในตัวเมือง ส่วนบ้านที่จะทำไว้นะครับ ก็จะเอาไว้อยู่แค่ช่วงวันหยุดนะครับ แล้วก็ตอนที่กลับไปหาลูกนะครับ เพราะว่าจะฝากแม่ยายเลี้ยงนะครับ ก็เลยไม่อยากจะไปรบกวนทางแม่ยายนะครับ เวลากลับไปพักผ่อน ก็เลยอยากทำบ้านไว้ใกล้ๆกันครับ เลยไม่อยากจะใช้งบประมาณมากมายนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็น เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ตลอดนะครับ ก็เลยเล็งเห็นบ้านไม้นะครับ คิดว่ามันเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายนะครับ และเป็นงานที่ไม่หนักเหมือนงานปูนนะครับ อีกอย่างพ่อตาก็เป็นช่างไม้อยู่แล้วด้วย ก็จึงได้เริ่มโปรเจกต์ทำบ้านไม้ในงบประหยัดนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงงบประมาณในการซื้อวัสดุนะครับ อย่างแรกเลยที่สำคัญก็คือไม้นะครับ ส่วนผมจะใช้เป็นไม้เก่าที่ไปรื้อจากบ้านที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็หาทีมงานไปรื้อนะครับ ได้มาทั้งหมดสองหลังนะครับ แล้วก็ไม้ใหม่อีกนิดหน่อย เป็นเงินทั้งหมด หกหมื่น กว่าถึง เจ็ดหมื่น นะครับ และส่วนฐานรากคือพวกเสานะครับ เสาเนี่ยจะใช้ไปประมาณหมื่นกว่าๆนะครับ และส่วนตัวหลังคานะครับ ผมจะตีไปเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ แล้วส่วนพวกประตูหน้าต่างก็ได้มาจากบ้านที่เราไปรื้อมานะฮะ ส่วนอุปกรณ์เดินสายไฟนะครับ พวกสายไฟเครื่องมือไฟฟ้าเนี่ยก็ใช้งบประมาณประมาณหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกจิปาถะนะครับ พวกค่ากินระหว่างการทำงานนะครับ แล้วก็ค่ากินในวันที่ขึ้นบ้านใหม่ครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือพวกเครื่องมือนะครับ พวกโต๊ะเลื่อย เลื่อยไฟฟ้า พวกสว่านก็ต้องซื้อใหม่นะครับ เพราะว่าของพ่อตาที่มีอยู่มันก็จะเก่าเกินไปนะครับ โดยตัวบ้านที่ทำนะครับก็จะเป็นขนาดหน้ากว้างสี่เมตรนะครับ แล้วก็ความยาว สิบสอง เมตร มันจะแบ่งได้สามห้องนะครับ ห้องละสี่คูณสี่เมตรนะครับ ตรงกลางก็เป็นห้องโถงให้อากาศมันระบายครับ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นที่พึงพอใจมากนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เสียค่าช่างเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ ก็จะมีพี่ๆน้องๆญาติๆนะครับ มาช่วยเราก็เลี้ยงอาหารไปนะครับ ถือว่าเป็นการพบปะสังสรรค์ ซึ่งตอนนี้บ้านก็พร้อมเข้าอยู่แล้วนะครับ ทำพิธีขึ้นบ้านไปเรียบร้อย ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตบ้านให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ